เอาสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ มาชมกันต่อครับภารกิจนี้ จะกู้ตัวแม่หน่อยครับ อีซูซุดีก้าสามหกศูนย์ครับ มาดูว่าจะกู้ยากไหม ไม่มีอะไรเสียหายมากครับกระจกก็ยังดีอยู่ เพราะว่าพื้นล่างมันยังเปียกอยู่ครับ มาดูครับต้องระมัดระวังที่สุด ต้องคุยกันก่อน
ไม่ก็รถไปเองเดี๋ยว เออ เป็นล็อกทุกครับ
มาดูท่านผู้ชมหน่อยเยอะแค่ไหนครับ ท่านผู้ชมครับ เต็มเลย นี่เจ้าของรถ คนนี้ เจ้าของรถครับ เสียอะไรนะ
ขัน
เสียสัน เสียสันครับอยู่ที่ไหนนะ
ละหันทราย
อยู่ละหารทราย
เกิดตะกองครับ
บ้านเกิดอยู่ไหน
ตะกอง
ตะโกงแล้วนะ อ๋อ
มันเกิดละหันทรายครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ยี่สิบแปด
ยี่แปดโอ้ อายุยี่แปดดูอ่ะ
เอฟ เอฟ ซี พี่ตินนะครับมาเจอเอฟ
มีรถมีรถพ่วงอยู่สามคันครับเนี่ยไม่ธรรมดา
ซีพอดี เป็นหนี้ตั้งแต่เด็กครับ
เป็นหนี้ตั้งแต่เด็กอย่างนี้เลยสุดยอดแล้ว อย่าไปยืนดูเขาเนาะ มัวแต่ดูเขามัวแต่ไม่กล้าตัดสินใจมันก็ไม่มันก็ไม่เป็นนะครับไม่มี
ไอ้คันคันที่ล้มนะก็จะหมดหนี้แล้ว
นี่นะ
อีกสองปี
โอ้
เหลืออีกตั้งสองปี
เออ สุดยอดเลยครับอายุยี่สิบแปดครับแน่นอนมาก คันนี้จะหมดงวดแล้วใช่ไหมนี่
เหลืออีก
คันเนี้ย
สองปีครับ
แต่งานมีวิ่งตลอดเนาะ
วิ่งทั้งปีไม่ค่อยได้หยุดหรอก
เออดีแล้วดี
โซเฟอร์เงินเดือน บวกกับค่าเที่ยวก็สามหมื่น
โอ้
ก็ได้วิ่งตลอด
โชเฟอร์ สุดจัดเลยครับ
ทั้งสามคันไม่ไม่แพ้กัน
อืม วิ่งมันไปลง
วิ่งมันวิ่งข้าว
แล้วก็ ขากลับ
กลับก็หาทรายหาหินหาอิฐบล็อก
อ๋อ อ่า
อยู่บ้านก็ขายวัสดุเลย
หออยู่บ้านนะ
ขายพวกอิฐบล็อกหินทราย
ตรงไหน เข้าไปในซอยนะ
เข้าไปในซอย
เยอะ
เข้าไปเนี่ยมันจะ ลานใหญ่อยู่
บ่
ครับ
โอ้
เหมือนคล้ายๆเจแนนอะ เจแนนภาชี ไอ้ไพวันน้อย
อ่า อืมอืมอืม
แต่ผมจะขายเยอะเยอะกว่านั้น
อ๋อ
แค่ขายหินกับทรายผมขายบล็อกพวกปูนพวกเหล็ก
เวลาเราขนมันไปกลับมาเราก็ขนมาไว้ที่บ้านด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วก็ไปลงตามร้านอื่น
อ่า
ลงตามร้านวัสดุขายส่งเขา
อืม ดีกว่าเราวิ่งรถเปล่ามาเนาะ
ก็ได้ค่าน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่
เราเหลือขาหนึ่ง
<coughs>
อีกขาหนึ่งก็ใช้จ่ายค่าน้ำมัน
อืมอืม สุดจัดเลย
ดึงดึงรถขึ้น
เดี๋ยวให้ดูลูกสาว
ไอ้คนเล็ก
นี่นี่คนเล็ก
กำลังใจครับเป็นกำลังใจ
นี่ครับกำลังใจครับสองคนนี้
บ๊ายบาย
เหมือนเหมือนผมเลย ผมก็ลูกสาวสองคน เดี๋ยวเอาอีกคนหนึ่งเด้อลูกชายเด้อ เอาให้ได้ลูกชายเด้อ เออ เอาให้ได้ลูกชายอีกคนหนึ่ง
พี่พีอันนี้ซื้อสองร้อยพี่ซื้อแปดสิบ
นี่ถ้าถ้าเราขึ้นได้นี่ ติดเครื่องไหมหรือว่าลากขึ้นเลย
ติดเครื่องแต่ประกันเขาจะลากให้เขาไม่ให้ขับไป
อ๋อ
ประกันเขากลัวเป็นเยอะ เขาจะเอารถมาลาก
ประกัน กันเขาจะเอารถมาลากให้
ครับแต่ตัวลูกมันไม่มีประกันผมจะลากไปเอง
แล้วเขาจะเอารถอะไรมาลากให้นี่
ไม่รู้เขา
อ๋อ เอามาดูครับ ยกแล้วยกแล้ว เอา เฮ้ย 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 ขึ้นแล้ว เฮ้ย โอ้ โอเค โอเค ปลอดภัย ปลอดภัย เดี๋ยวมาดูหน่อยกระจกเป็นไรไหม โอ้ ไม่เป็นไรเด อ๋อ นั่นอะไรวะ นั่นอะไรวะ นั่นอะไร เออ นั่นน่ะ อ๋อ ที่เหยียบขึ้น
บ้านใดนอน
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างหน่อย ปึ๊บ โอ้ ไม่เป็นไรเลยนะทางนี้ไหม บุบนิดหน่อยข้างบน เฮ้ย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  ไอ้มืด ระวังด้วยเอง <laughs> อ๋อ เออ เฮ้ยเสียง ดันไว้ก่อน เสียวเสียวเสียว รถตักบอกให้เอาผ้าออกไอ้สองคนนี้ไม่กล้าครับ รถตักว่าแม่โคดึงไปแล้วแต่ไม่ ไม่รับประกันครับ ดันไว้ดีกว่าช่วยกันค้ำไว้ดีกว่า ใครโทรมาวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ อ๋อขายแล้วครับ ไอ้นางฟ้าตัวไหนเนาะ สองสี่สองสี่ยังครับยังยัง ยังครับสองสี่ยัง ยังอยู่ครับ ครับผม แท้ครับแท้ นางฟ้าแท้เลย รถอยู่พนมสารคามครับ ครับ ราคาผมบอกไปเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้แล้วในคลิปมันเลย ฮะ ครับตามนั่นแหละ เฉพาะ ตามในคลิปนะครับครับผม ครับ ได้ครับได้ถ้ามาก็โทรบอกผมเด้อครับเด้อ ครับผม เอามาดูครับว่าเขาจะทำยังไงเอา แมคโครเดินมาลากแล้วจะเอายังไง เอาอีกคันมาลากหรือเปล่า เอาจะติดเครื่องเลยเหรอ จะติดเครื่องแล้วก็ แล้วก็ขับขึ้นเลย แมคโครดันตูด รถนี้ดันค้ำ เอายังไงครับ เอายังไง ติดเครื่องเลยเหรอ ติดเครื่องขึ้นเลยเหรอ
ติดเครื่องเอ้ยไม่ได้ติดหรอก
อ๋อ
ทำให้พวงมาลัยมันล็อก
ล็อกแล้วเหรอ
จับเครื่องเลย จับเครื่องฟังหน่อย รถเบรกไทยคอยรถถอย
อ๋อปลดแต่เบรกมือครับ ดีนะฝนมันตกเนาะ ดินมันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ไม่เป็นไรมาก
คือเมื่อวานตกแรง
บอ
ปกติผมจะวิ่งอีกเส้นหนึ่งคลองไงฝั่งไปบ้านน้องกี
แล้วก็จะ อ๋อ
ตอนนี้แบบ มาเห็นลาดยางเขาสวยๆวิ่งมา
เออ
ทีนี้มันมีรถสวนไง สวนเขาเลยมาเลนฝั่งนี้เยอะ
อ๋อ
นี่โซเฟอร์รุ่นใหญ่
นี่นะ อารมณ์ดีนี่นี่โชเฟอร์คนนี้นี่ <laughs>
โย่นดอัดไม่เมียนยังหมดคาย
อ๋อจะดึงถอยหลังก่อน ไปไหมล่ะ โอ้ไปอยู่ไปอยู่ มันติดอะไรอะ เอา รถตักจะตั้งลำใหม่ครับ เอา แบบไหนแบบไหน โอ้โห เอามาดูครับจะดึงอีกรอบหนึ่งครับ จะไปได้ไหม ปึ๊บ เอา โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้คนขับรถตักฝีมือมากเลย โอ้คนขับรถตักฝีมือครับแกรู้จักช่วยด้วย แกไปยืนเฉียงแล้วแกก็ดันช่วยด้วยให้มันถอยไง แน่นอนมาก คนขับรถตักเป็นงานไว้ นี่ โอเคครับ สบายเรียบร้อย โอ้ แจ๋ว จะขึ้นยังไงทีนี้เอา เดี๋ยวมารอดูครับมารอดูครับ อุบัติเหตุครับทุกท่านครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับแบบนี้ ก็ ให้เท่าแก่สู้ๆต่อไปครับ นี่ เจ้าซูมิโตโม เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบนี่ดูหล่อเหลือเกินเนาะ ท่อไอเสียงโคตรใหญ่เลย ดูอ่ะ เออ อ๋อจะปูทางขึ้น
เหนื่อยไหมจ๊ะ อันนี้อันนี้ยังง่ายๆนะจ๊ะไม่ได้อยู่ในหลุม
ง่ายไหม
ง่ายครับง่ายอยู่
<laughs> โอ้ยถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็เอาขึ้นยากอยู่ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงหรอก แกเก่งพี่คนนี้แกเคยกู้รถมาก่อนแล้ว โอ้ท่านผู้ชมเต็มเลยนุ่น ประกันไม่ให้ติดเครื่องเนาะ
ครับ
อ๋อ เขากลัวมันจะเสียหายป่ะ
เขากลัวหมดเงินเยอะ
อ๋อ
สมมติว่ามันมีอะไรเสียหายเขาก็ต้องซ่อมให้เราไง
อืม
ความเกิดจากอุบัติเหตุ
ประกันเขาจะเอาไปทำเอง หรือยังไง
เอาให้เราเข้าอู่
อ๋อเรา
ประเมินราคามาเขาจะเป็นคนจ่ายเงิน
เราเข้าอู่ อ๋อ
เอาเข้าน่าจะเข้าอู่อำพันธ์
อืม พวกเครื่องพวกอะไรไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ไม่ไม่น่ามีแต่แต่ต้องไทยนะ
ไปก็ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ออกเนาะ แสดงว่าต้องให้อู่เขาประเมินราคาให้
ครับ
อืม พวกนี้เราทำประกันแบบไหนชั้นหนึ่งบ่
ชั้นหนึ่ง
ประกันชั้นหนึ่งเลย โอ้
รถเราวิ่งไกลเลย
เนาะ
มันต้อง นี่แหละก็ไม่คิดว่ามันจะเกินมันก็
เนาะ
นิดนิดหน่อยๆมันก็อุบัติเหตุ
อืมใช่ใช่ ไม่วิ่งไกลมันต้องประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
กันไม่รถรถโอ้ย ทางโยรถโอ โอแต่มี โอนมันจะเกิด
อย่างพวกเทรลเลอร์ถ้าเราวิ่งรับจ้างนี่ประกันชั้นหนึ่งเลยเนาะ
โอ้ถ้ารถรับจ้างต้องมีประกันสินค้าให้เขาด้วย
ถ้าวิ่งไกลๆเนาะ อ๋อ
มันมันมันผมน่ะ
อ่า
ปกติถ้าเป็นรถรับจ้างมันต้องมีประกันสินค้าให้ผมด้วย
อ่า
ประกันมันที่เสียหายประกันอะไร
อืม
แต่เราวิ่งของเราไม่ต้องประกันสินค้ากัน
อ๋อ
ไม่ได้รับจ้างวิ่งแต่งานเจ้าของ
อืม เอาเดี๋ยวจะลากขึ้นครับ
เครื่องนิ่มเนาะไม่โคใหม่ครับ
นิ่มนิ่ม เร่งเครื่องนิดเดียวเองนี่
เชือกเชือกเชือก รถแมคโครกี่ ดักแซ่ทำไมวิ่ง
ไมโครลากก็ขึ้นแล้วเนาะ ต้องเอารถตักดันไหม
น่าจะประคองฝั่งนี้
โอ้ดึงขึ้นเลยครับ เดี๋ยวรถตักไปช่วย ตักไปช่วยคันนี้ เอา ฮึบ ไป อู้ไมโครดึงสบายๆเลยไหม ป๊อด แรงขนาดเลยไหม
กระจกไม่มีแตกเลย
เออ
ยกบานข้าง
ดีเนาะ โชคดีมากเลย แมคโครเอาเท่าไหร่นี่แบบนี้ ฮะ แมคโครเขาเอาเท่าไหร่แบบนี้
ไม่ได้คุยกันเลยแกเลย
ยังไม่ได้คุย
ปกติคิดคิดว่าประมาณเท่าไหร่
นี่นะ เออนี่นะ
ครับ
ปกตินะ
ครับ งานแบบนี้
ปกติถ้าเขาคิดก็ประมาณ ย้ายมาประมาณแปดพันนี่แหละ
ครับ นี่ก็ไม่รู้พักพวกกันนะไม่รู้แกจะคิดยังไง
อ่า นั่นแหละ
แล้วอันนั้นมันเบี้ยวมันแก่
ถ้าพักพวกกันก็อาจจะ ไม่ถึงหรอกมั้ง พักพวกกันก็อาจจะไม่ถึงหรอกมั้ง โอ้ดูรถยาง
ยางแย่มาก้
<laughs> โอ เรียบร้อย เอาปลอดภัยเลยครับ ปลอดภัยดี ทั้งคนขับทั้งรถโอเค เครื่องไม่น่ามีปัญหาครับ แต่ว่าประกันไม่ให้ติดครับ เดี๋ยวจะลากไป ประกันต้องไปหารถมาลากเองเลยเนาะ ใช่ไหม รถยกใช่ไหม
น่าจะรถยก
อืม เรียบร้อยเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ เจ้าของที่เขาไม่ว่าอะไรนะ
ก็ประกันจ่ายให้
นี่นะ
น่าจะหมื่นหนึ่ง
อ๋อประกันจ่ายให้ หมื่นหนึ่ง
ประมาณหมื่น
อ๋อโอ้ดีเนาะ ประกันดูแลทุกอย่าง
มัน ดูแลทุกอย่าง
เออดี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 
ตอนแรกถนนเขาจะมาเอาค่าเสียหายประกัน ประกันมา
อันนี้ด้วย เรียกประกันนี้ด้วยเลยเนี่ยค่ารถตัก
ครับ
ค่ารถตักบอกเอาห้าพันด้วย <laughs> ประกันก็ต้องจ่ายหมดเลยใช่ไหม
แกแกจะจ่ายให้พวกแมคโครพวกอะไรเนี่ยเขา
นั่นน่ะ อืม
สมมติว่าซ่อมแสนหนึ่งเขาจ่ายให้สองหมื่น แต่ถ้าไม่ถึงก็พอเรา
ไหน
เขาจ่ายยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อ ถ้าซ่อมเซนหนึ่งนะ
ครับ
อ๋อ
จ่ายยี่สิบถ้าซ่อมห้าห้าหมื่นก็จ่ายหมื่นหนึ่งค่ารถลาก
อ๋อค่ารถลาก
ค่ารถลากของเราไม่ใช่เราเอามา
เอาแล้วมันชนแมคโครแล้วนั่นนะ <laughs>
แต่ไม่เกี่ยวกับค่ารถลากเขารถลากเขาก็จัดการ
อ๋อไม่เกี่ยวเนาะ อืม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ดินเคลียร์อะไรตรงนี้เรียบร้อยจบงาน เอา ประกันถ่ายเลยเชะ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 
เพื่อนคน เอาคะแนนมาทำอะไร
เอามาลากลูก
รถคันนี้ไปไหนล่ะ
เดี๋ยวมีรถมาลาก
ลากไปไหน
ไปซ่อม
แล้วลูกอ่ะ
ตู้ก็ไปบ้านเราเดี๋ยวมีช่างมาซ่อม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเท่าเก เท่าเกลูกสอง เกลูกสอง
มันเป็นลูกสาว
โอ้ นี่เรียนที่ไหน
แต่สุด
แสนสุขโอ้เรียนเก่งไหมครับ เรียนเก่งไหมไม่เก่ง <laughs> ไม่รู้อ่ะ bye bye ครับ <laughs> bye bye กันเลย bye bye กันเลย
บ๊ายบายครับ
bye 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 กัน bye bye ก็คนเล็ก คนเล็กทำไมขาวจังเลยคนเล็กอ่ะ